สวัสดีครับผม ก็วันนี้ไม่ได้มามาในลุคแบบนี้นะครับ ไม่ได้จะมาถ่ายหนังผีหรืออะไรนะครับ ก็วันนี้จะมากับทรงผมที่เนี่ยนะจะเห็นว่าทรงผมผมจะยาวแบบนี้นะฮะ จะผมยาวนะยาวปิดหน้าปิดตาเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็ไว้ผมสั้นปกติทั่วไปนะครับ แต่ผมอยากจะลองไว้ผมยาวดูนะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ไม่เคยที่จะไว้ผมยาวเลยนะครับ ถ้ายาวแล้วเนี่ยมันจะยาวได้แค่ไหนนะครับผมแล้วผมเนี่ยจะสามารถที่จะ ทนกับ ความยุ่งเหยิงนะครับถ้าผู้หญิงเนี่ยเราเราเข้าใจอยู่แล้วว่าคือเขาไว้เขาอยู่กับมันมา ตั้งนานแล้วนะฮะแต่คืออย่างผู้ชายอย่างพวกเราอย่างเงี้ยบางทีการที่มันผมมันจะยาวแล้วมันต้องโดนหน้าโดนตาโดนหูอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกรำคาญเงี้ย ผมก็อยากจะทดสอบความอดทนของตัวผมเองนะครับว่าผมจะสามารถจะทนได้นะครับนานแค่ไหนนะครับแล้วจะสามารถทนจนกว่ามันจะยาวสามารถที่จะจัดทรงได้ไหมนะครับผมหน้านะครับที่ ที่เรา วัดได้นะครับก็คือ ยาวมากนะครับยาวจนสามารถที่จะใส่ปากได้กินเขาเรียกว่ากินผมได้นะฮะ กินผมได้เลยนะครับก็ยาวพอสมควรนะครับยาวพอที่จะมัดให้เป็นทรงได้นะครับ ต้องบอกว่าการไว้ทรงนี้ครับมัน มันค่อนข้างที่จะลำบากลำบากไม่ใช่ลำบากช่วงนี้นะฮะเอ่อแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมลำบากแล้วผมเลยไปตัดนะครับแต่ผมอยากจะแค่ทดสอบใจตัวเองดูนะครับว่าผม <laughs> จะจะอยู่กับมันได้ดีไหมแล้วก็ผมชอบไหมอ่าก็คือโดยรวมแล้วผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่จะพิถีพิถันอะไรกับเรื่องการแต่งตัวแล้วก็ทรงผมมากมายนะครับ แต่ว่า ผมก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างกับการไว้ทรงผมทรงนี้นะฮะ มันทำให้เรารู้ว่า บางครั้งครับ การอดทนนะครับรอนะครับผมมันจะลำบากช่วงแรกๆของการเริ่มต้นนะครับ พอหลังจากนั้นมาผ่านมาสักระยะหนึ่งจนใกล้จะถึงเส้นชัยนะครับ เราจะรู้สึกมีความสุขกับมันนะครับแล้วก็พอเราย้อนกลับไปมองช่วงที่เราเริ่มต้นนะครับมันจะรู้สึกภูมิใจนะครับต้องบอกเลยว่าผมเองก็ยังไม่อยากที่จะไปตัดมันนะฮะ แต่ด้วย ภาระหน้าที่หลายๆอย่างนะครับแล้วก็การทำงานนะครับมันก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับคือการไว้ผมยาวแบบนี้นะฮะบาง บางครั้งถ้าเรา ไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บางท่านนะครับเขาอาจจะมองว่าเราเป็นไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้คือแล้วแต่นะครับบางคนก็ไว้ได้เลยนะฮะแต่ส่วนตัวผมนี่คือ อ่าผมอาจจะต้องตัดมันนะครับ ผมอาจจะต้องตัดมันนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะผมอยากจะทดสอบใจของตัวผมเองนะฮะเดี๋ยวผมจะมัดให้ดูกันนะฮะ คือเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะเนี่ยฮะ อ่าทรงหน้าผากผมนะฮะ จะเป็นคนหน้าผากค่อนข้างกว้างนะครับกว้างเลยนะครับนี่กว้างอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ใช่ว่าเมื่อก่อนหน้าผากแคบแล้วก็พออายุมากมาแล้วก็ผมร่วงหน้าผากกว้างนะอันนี้ฮะ มันจะเห็นว่าเป็นรูปหัวใจนะฮะเนี่ยไม่ได้ว่ามันหายไปนะฮะคือมันอยู่อย่างนี้มาตั้งแต่อ่าตั้งแต่ผมเด็กละผมเป็นคนหน้าผากกว้างนะครับคือได้กรรมพันธุ์จากทาง ทางตานะครับผมทางตาผมเนี่ยนะฮะทางแม่เนี่ย ก็จะเป็นคนหน้าผากกว้างนะครับ อ่าแล้วก็ญาติญาติพี่น้องผมหลายหลายคนนะฮะเขาก็หน้าผากกว้าง นะครับก็คือมีช่วงพื้นที่ช่วงหน้าผากเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมก็รู้สึกอ่ามีปมด้อยตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะว่า <laughs> เออผมเนี่ยเป็นคน ทำไมไม่เหมือนเพื่อนเพื่อนก็จะแบบว่าเวลาเสยผมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะแบบอ่าหน้าผากก็จะประมาณสามนิ้วอย่างเงี้ยนะฮะแต่พอเราเสยปุ๊บเนี่ยเราปาเข้าไปห้านิ้วนะฮะห้านิ้วของเราเนี่ยนะสี่นิ้วของเราเนี่ย เนี่ยยังเหลือบางทียังเหลือนะฮะถ้าเราติดคิ้วนะฮะแล้วก็ใส่แถมนิ้วโป้งเข้าไปด้วยเนี่ยอาจจะพอดีเรียกว่าห้านิ้วได้นะก็ถือว่าหน้าผากค่อนข้างกว้างพอมองไปเนี่ยเราจะเห็นรอย รอยตัดอย่างเงี้ยนะฮะ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นปมด้อยแล้วก็ทำให้ผมเอ่อจะไว้ผมแบบปิดมาตลอด มันทำให้เราไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วเราไม่ทำให้เราไม่กล้าใช้ชีวิตอย่างเต็มที่นะฮะ พอมาช่วงนี้ผม อ่าผ่านอะไรมาหลายหลายอย่างนะครับแล้วก็ได้เจออะไรในชีวิตมานะฮะทำให้เรา รู้ว่า เรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่อง จิ๊บจ้อยในชีวิตเรามากนะครับบางทีเราไม่ต้องไปใส่ใจมันมากครับเราเอาเรื่อง หลักๆสำคัญนะเราไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับเรื่องที่เราสนใจนะครับหรือว่าเรื่องที่มันสำคัญเช่นเรื่องลูกเรื่องภรรยาเรื่องพ่อเรื่องแม่อย่างนี้ดีกว่าครับผมคิดว่านะไอ้เรื่องสรีระร่างกายพวกนี้จะว่าไปมันก็เป็นกรรมพันธุ์ก็ถือว่าเป็นมรดกตกทอดที่ ปู่ย่าตายายพ่อแม่ให้เรามานะครับผมว่ามันก็ มันก็มีดีในแบบของมันนะครับมันก็ทุกคนมันมีดีในแบบของมันนะฮะผมก็เลยเลือกที่จะไว้ทรงผมนี้แล้วก็ลองที่จะเปิดมาเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมัดให้ดูนะฮะเราก็จะได้ผมแบบอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ ผ้านะครับเนี่ย เราก็จะเปิดหน้า เหมือนเปิดโงเห้งไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปร้านตัดผมกันนะครับเพื่อให้ช่าง แปลงโฉมให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทรงผมใหม่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศในร้านให้ดูด้วยโอเคครับ จะได้ <laughs> โอ้ยเป็นไงครับตอนนี้นะครับอ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะผมตัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เอาหั่นผมออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะฮะ ก็จะเป็นทรงผมทรงเดิมไม่ได้ทรงบอกไม่ได้เป็นทรงใหม่หรอกก็คือเป็นทรงเดิมนะ ทรงเดิมก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมจะไว้ยาวก็ผมก็ไว้ผมแบบนี้นะฮะคือผมสั้นๆแบบนี้นะฮะแล้วก็มีหน้าม้าปิดนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเป็นคนหน้าผากกว้างนะเราก็จะปิดลงมาแล้วก็ปัดนิดนึงนะครับเป็นทรงที่เซ็ตง่ายนะครับ ซึ่งปกติผมก็จะไม่ค่อยได้เซ็ตอะไรอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับผมเองนะสี่เดือนที่ผ่านมาที่ผมได้ไว้ผมนะครับ ยาวนะครับ แล้วก็ได้มัดนะจนสามารถที่จะมัดรวบมัดได้สำเร็จนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมประทับใจมากครับกับความอดทนของตัวเองนะครับ ที่สามารถที่จะไว้ผมยาวได้นะแต่ท้ายสุดแล้วผมก็ชอบ สไตล์ในการไว้ผมสั้นๆนะครับ ว่ามันดูแลง่ายนะครับผมแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะครับ การไว้ผมยาวนี่ ต้อง เอาใจใส่ดูแลความสะอาดนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นครีมนวดยาสระผมอะไรพวกนี้นะเราจะต้องสระผม บ่อยนะฮะบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมเรายาวนะฮะแล้วก็ต้องหวีผมนะครับที่สำคัญเลยปุ๊บปกติเนี่ยไอ้เจ้าหวีเนี่ยนะครับผมจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้มันสักเท่าไหร่นะครับพอผมเรายาวนะครับเราก็ต้องใช้เจ้าหวีเนี่ยแหละครับในการที่จะจัดการสางให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ ที่ดีครับแล้วก็น่าประทับใจมากๆกับการไว้ผมยาวในครั้งนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ กดถูกใจนะครับกด subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะครับสถานที่ที่ไม่เคยมีใครไปนะครับมันจะไม่ใช่แลนด์มาร์คที่หลายๆคนที่นักท่องเที่ยวมาที่เชียงใหม่แล้วก็มาเที่ยวกันนะครับแต่ว่าผมจะพาเพื่อนๆไปสถานที่ ที่นักท่องเที่ยวไม่รู้จักครับรับรองได้ว่าจะต้องถูกใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ไม่เคยมีการเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ